เหตุการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า ได้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุด ในภูมิภาคอาเซียน หลังมีรายงานการโจมตีครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนโลกทั้งใบจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นจากการพิพาทตามแนวชายแดนที่ยืดเยื้อมานาน โดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างสิทธิการปะทะกันครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เหตุการณ์เล็กๆ แต่เป็นการโจมตีที่มีการเตรียมการและวางแผนมาอย่างรอบคอบจากฝั่งกัมพูชารายงานระบุว่ากัมพูชาได้ใช้กำลังทหารจำนวนมากทั้งหน่วยภาคพื้นดินปืนใหญ่และโดรนโจมตีเพื่อตัดกำลังฝ่อ ไฮไทยอย่างฉับพลันฝ่ายไทยเองแม้จะถูกจู่โจมแต่ก็สามารถตั้งรับและตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้สถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นสื่อหลายสำนักทั่วโลกต่างนำเสนอข่าวนี้ว่าเป็นการปะทะครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างสองประเทศในรอบหลายทศวรรษผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าความขัดแย้งครั้งนี้อาจบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบหากไม่สามารถหาทางยุติได้โดยเร็วกองทัพไทยได้เร่งเสริมกำลังเข้าสู่พื้นที่แนวชายแดนพร้อมทั้งส่งเครื่องบินลาดตระเวนและยานเกราะเข้าสนับสนุนขณะที่กัมพูชาประกาศว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการป้องกัน นตนเองจากสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าไทยละเมิดดินแดนการโจมตีดังกล่าว ทำให้ชุมชนชายแดนได้รับผลกระทบอย่างหนักประชาชนต้องอพยพหนีตายหลายพันคนประเทศเพื่อนบ้านและองค์กรระหว่างประเทศต่างแสดงความกังวลและเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงทันทีสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซียต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะการสู้รบอาจกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักวิเคราะห์บางรายมองว่าการโจมตีของกัมพูชาครั้งนี้เป็นเกมการเมืองที่มีเบื้องหลังจากอำนาจต่างชาติฝั่งไทยยืนยันว่าพร้อมปกป้องอธิปไตยและจะไม่ยอมให้ดินแอ ดนของชาติถูกคุกคามประชาชนไทยหลายพื้นที่ออกมาแสดงพลังสนับสนุนกองทัพและเรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินมาตรการที่เด็ดขาด ในขณะเดียวกันกระแสบนโซเชียลมีเดียพุ่งสูงคนไทยจำนวนมากแชร์ภาพและคลิปจากแนวชายแดนที่เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและการสู้รบความสูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่สามารถประเมินได้ชัดเจน แต่มีรายงานเบื้องต้นว่ามีทั้งทหารและพลเรือนบาดเจ็บ และเสียชีวิตจำนวนหนึ่งสถานการณ์ดังกล่าวได้ทำให้ราคาน้ำมันและค่าเงินในภูมิภาคผันผวนทันทีนักลงทุนทั่วโลกต่างหวั่นวิตกอนาคตของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า ถูกตา สังคำถามอย่างหนักว่าจะสามารถกลับมาฟื้นฟูหรือจะกลายเป็นรอยร้าวถาวรโลกทั้งโลกกำลังจับตามองว่าความขัดแย้งเดือดครั้งนี้จะจบลงอย่างไรจะเป็นเพียงแค่สงครามสั้นๆหรือจะกลายเป็นบาดแผลใหญ่ของภูมิภาคไปตลอดกาล